ก็สวัสดีครับวันนี้พบกับช่อง Kanimiso นะครับอ่าเดี๋ยวในวันนี้ผมจะมาทำการรีวิวหนึ่งในตัวละครแจกฟรีนะครับในอีเวนท์ที่จะเข้ามาในช่วงวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้นะครับอย่างตัวละครน้องอิบุกิของเรานี่เองนะครับผมอ่ะตัวละครนี้ถือว่าเป็นหนึ่งตัวละครที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆนะมันสามารถเล่นได้ค่อนข้างหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นแบบเดียวหรือจะเป็นการเล่นกับแม่ของเขาอย่างทาง อิโรฮะนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าตัวละครนี้ มันค่อนข้างจะเก่งยังไง และเราควรจะต้องฟาร์มกับอีเวนต์นี้ขนาดไหนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน โอเค ก็เดี๋ยวเรามาพูดถึงทางตัวละครอิบุกิกันนะครับผมอิบุกินะครับจะเป็นตัวละครในประเภทของพวกตัวละคร striker นะบทบาทเป็นตัวละคร supporter ยืนอยู่ในระยะกลางนะครับใช้อาวุธเป็น เอ อาร์ การโจมตีเป็นสีฟ้าเกราะเป็นสีเหลืองนะครับผมตัวละครตัวนี้จะเป็นตัวละครแจกฟรีนะครับในอีเวนต์ Sunlight Girl Night Song ก็เดี๋ยวจะเข้ามาในช่วงวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนะครับผมฉะนั้นถ้าใครอยากจะฟาร์มน้องแกก็เตรียมตัวให้ดีนะในช่วงเวลาตรงนี้ เรื่องของอุปกรณ์นะครับจะใช้เป็นถุงมือ hairpin แล้วก็จะเป็นในส่วนของ ตัวสร้อยคอนะครับ อ่ะทีนี้พูดถึง skill กันดีกว่า skill ถือว่าค่อนข้างจะน่าสนใจและมีกิมมิคให้เราเล่นค่อนข้างเยอะ อี เอ็กซ์ Skill นะครับก็จะมีการเล่นสองแบบนะแบบที่หนึ่งคือการเล่นแบบเดี่ยวการเล่นแบบเดี่ยวอันนี้จะเป็นการ buff พลังโจมตีให้กับเพื่อนร่วมทีมที่อยู่รอบๆตัวนะครับเป็นเวลา สามสิบห้า วินาทีซึ่งการ buff ตรงนี้ถือว่า buff ได้ค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรนะแล้วก็วง ถึงแม้ว่าถ้าคุณไปเล่นจริงอาจจะเห็นว่าวงไม่ได้กว้างขนาดนั้นแต่ถ้าเกิดว่า คุณวางตำแหน่งดีๆมันสามารถ buff ได้ทั้งหมดนั่นแหละในส่วนของวง skill ตรงนี้นะครับ แต่ทีนี้มันมีอีกเคสหนึ่งนะครับถ้าคนถ้าเกิดสมมติว่าคุณนำไปเล่นคู่กันกับทางอิโรฮะนะ skill ทางอิบุกิจะเปลี่ยนไปนะครับกลายเป็นอีกหนึ่งรูปแบบก็คืออิบุกิจะขึ้นไปอยู่บนรถของ ทางอิโรฮะนะครับโทรามารุอ่าและทีนี้ การโจมตีมันจะไม่ใช่การ buff อีกต่อไปทีนี้มันจะเป็นรูปแบบการโจมตีแทนนะครับมันจะเป็นการโจมตีหนึ่งครั้งวงค่อนข้างกว้างมากๆค่า cost อยู่ที่ห้านะครับแล้วจะโจมตีใส่เข้าไปหนึ่งทีก็ในส่วนตรงนี้มันจะเป็นการปรับเปลี่ยน skill ของทางอิโรฮะให้สามารถเล่นได้ค่อนข้างหลากหลายมากกว่าเดิมอะไรประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวไปดูกันใน showcase น่าจะเห็นภาพมากกว่านี้นะในส่วนของ skill นะครับ Basic Skill นะครับก็คือจะมีการ proc ทุกๆสามสิบวินาทีนะครับโดยจะเป็นการทำ damage ใส่ศัตรูหนึ่งเป้าหมายและ มีการทิ้ง debuff ให้กับศัตรูคนนั้นด้วยด้วยเอ่อเป็นการลดพลังโจมตีลงไปเป็นเวลา ยี่สิบ วินาทีนะครับ Enhance Skill นะครับก็จะเป็นการเพิ่มค่าพลังชีวิตของทางอิบุกินะครับไปอีก สิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ที่เลเวลสี่นะถ้าเกิดอัพเลเวลเต็มก็ ยี่สิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็สุดท้ายจะเป็น Sub Skill นะครับอ่ะ Sub Skill ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของการเสริมความสามารถให้กับ อี เอ็กซ์ Skill นะครับก็คือเมื่อมีการใช้งานในส่วนของ อี เอ็กซ์ Skill ขึ้นไปนะครับก็จะทำให้ มันมีการ heal ให้กับตัวเองด้วยนะครับในส่วนตรงนี้อ่ะทีนี้ถ้าขึ้นไประดับปืนสองล่ะจะได้อะไรนะครับก็จะได้เป็นเลือดเพิ่มเป็นแฟลตเพิ่มเติมขึ้นมาเฉยๆเท่านั้นนะครับผม อ่ะทีนี้พูดถึงการปั้นตัวละครนี้แล้วกันนะอ่ะอันนี้จากประสบการณ์นะครับก็คิดว่าไม่ได้ฟาร์มยากขนาดนั้นนะครับผมถ้าเป็นไปได้นะก็อยากให้ฟาร์มขึ้นไปห้าดาวปืนหนึ่งปืนสองปืนสามอะไรก็ได้นะครับขอให้คุณฟาร์มให้ได้เยอะที่สุดอะในช่วงเวลาตรงนี้นะครับ เพราะว่าตัวละครนี้มันจะมีผลในการเสริม stat ให้กับทางอิโรฮะค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรนะ ซึ่ง stat ที่จะส่งไปถ้าจะไม่ผิดนะครับน่าจะมีเป็น เอช พี เป็น Attack เป็น Defense แล้วก็น่าจะมีเป็นค่า Healing ด้วยนะครับผมอ่ะก็ในส่วนตรงนี้ค่อนข้างจะสำคัญมากๆถ้าเป็นไปได้อยากให้ฟาร์มให้ได้เยอะที่สุดส่วนเรื่องของการใช้งานนะครับ ในฐานะของการเล่นเดี่ยวคิดว่าประยุกต์ใช้ได้ค่อนข้างดีอยู่ระดับหนึ่งแหละแต่ว่าถ้าพูดถึงการเล่นคู่กันกับทางอิโรฮะเนี่ยน่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เรียกได้ว่ามาทดแทนสำหรับคนที่ไม่ได้ปั้นหรือไม่มีคานินบันนี่ได้ดีมากๆโดยเฉพาะการเล่น คอนเทนต์การตีบอสเปโรซิล่านะครับผมอ่ะก็ทำให้ปัญหาของการที่เราไม่มีตัวละคร limit อ่ะมันหายไปถ้าเกิดว่าเราเล่นคู่นี้ออกมาแล้วเราปั้นขึ้นมาดีๆนะครับผม อ่ะทีนี้ พูดถึง priority ในการปั้นต่างๆแล้วกันนะก็แนะนำว่า อย่างน้อยๆผมอยากให้ใส่เป็นอ่าชิ้นที่หนึ่งนะครับ เอาไว้ให้เยอะๆเพื่อเวลาเล่นคู่กันกับทางอิโรฮะจะเสริมในส่วนของพลังโจมตีได้ให้เยอะที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับในส่วนของ เอ่อชิ้นที่สองอ่ะก็จะไปเพิ่มเรื่องของการเอาตัวรอดให้กับน้องแกนะครับและเช่นกันกับชิ้นที่สามเนอะก็จะไปเสริมเรื่องของการฮิวนะครับก็จะไปอ้างอิงกับทาง sub skill อ่าแต่ว่าในส่วนตรงนี้ก็สามารถยื้อให้กับทางโทรามารุได้เช่นกันนะทั้งของทั้งสามชิ้นอ่าทั้งสองชิ้นด้านหลังตรงนี้นะครับผม เรื่องของ skill นะครับเรื่องของ skill ส่วนตัวให้ค่ากับ E skill มากที่สุดเลยไม่ว่าคุณจะเล่นแบบเดี่ยวหรือเล่นแบบคู่นะครับเล่นแบบเดียวก็จะทำให้ buff แรงขึ้นถ้าเล่นแบบคู่จะทำให้ damage ตรงนี้รุนแรงมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ ต่อมาอีกสาม skill ตรงนี้ส่วนตัวมองว่าไม่ได้มีนัยสำคัญอะไรมากมายขนาดนั้นนะส่วนอ่า basic skill ตรงนี้ก็จะเป็นการแจก debuff ให้กับศัตรูนะครับก็บางที่อาจจะมีการได้ใช้นะครับในส่วนของ enhance skill ก็จะเพิ่มเลือดก็จะทำให้ตัวน้องแกเองถ้าเล่นเดี่ยวมีโอกาสรอดในสนามได้นานมากยิ่งขึ้นและถ้าสมมติว่าคุณเล่นคู่ก็จะมีการแจกเป็น stat ให้กับทางโทรามารุได้มากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับในส่วนของ sub skill ก็จะเป็นการยื้อชีวิตให้กับตัวเองเมื่อมีการใช้ E skill เพิ่มเติมหรืออีกเคสหนึ่งก็คือสมมติว่าคุณขึ้นไปอยู่บนรถของ ทาง โทรามารุนั่นแหละครับ ก็จะมีการ heal ให้กับทางโทรามารุได้ด้วยเช่นกันนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆเนอะก็สรุปง่ายๆคือให้เน้น อี เอ็กซ์ skill เป็นหลักอะส่วน skill อื่นๆอันนี้แล้วแต่ประมาณนี้นะครับผมอ่ะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูเป็น showcase กันดีกว่านะว่าตัวละครนี้เล่นแบบเดียวเป็นยังไง เล่นแบบคู่เป็นยังไง ความน่าสนใจมันเป็นประมาณไหนนะครับ อ่ะอันนี้จะเป็น showcase นะครับ เดี๋ยวผมจะโชว์ทั้งสองแบบนะ ทั้งแบบการเล่นแบบเดียวกับการเล่นคู่กับทางอิโรฮะนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันดีกว่านะว่ารูปแบบ skill ต่างๆจะเป็นยังไงนะครับ
終わったら先生と遊ぼうっと。
อ่ะเดี๋ยวผมจะ run skill แบบปกติก่อนนะ แบบที่ไม่มีอิโรฮะนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับปึ๊บ
好きなものいっぱい。
อ่ะเนี่ยครับเห็นไหมว่ามันก็จะมีการ buff ใส่วงระดับหนึ่งนะก็ถือว่าเป็นวงที่ค่อนข้างจะใหญ่อยู่พอสมควรนะ ถึงแม้ว่าอ่ะถ้าเกิดมองในภาพอย่างนี้อาจจะดูไม่ใหญ่สักเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเวลาเล่นจริงแล้วเราวางค่อนข้างดี มันก็ไม่ค่อยมีปัญหาหรอกครับในเรื่องของการวงประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวผมจะเรียกรถถังลงมานะครับอ่ะแล้วเดี๋ยวดูนะอิวุกิจะขึ้นไปอยู่บนรถถังทันทีนะครับผม
超無敵よ。
อ่ะเนี่ยเห็นไหมเออเนี่ยอิบุกิก็จะขึ้นมาแล้วนะแล้วสังเกตนะว่า skill อิบุกิจะเปลี่ยนไปนะครับเนี่ยกลายเป็น skill cost ห้าแทนนะครับเนี่ยแล้วจะเป็นการโจมตีวงใหญ่ๆแบบนี้นะครับอ่ะแล้วเดี๋ยวจะมีเปลี่ยน cutscene ในการยิงด้วยนะอ่าของ cutscene skill นะครับ
ねえねえ先輩、あそこ。パンデモニウムソサエティの出番ですよ。
ยิงเข้าไปตู้มโอ้โหยางแรงนะครับ เพราะว่าในส่วนตรงนี้มันจะมีการเสริม stat ต่างๆ ให้กับทางอิโรฮะด้วยนะครับ เมื่อมีการที่ทางอิบุกิขึ้นไปอยู่บนโทรามารุตรงนี้นะครับ ก็เลยทำให้ตัวละครนี้ ถือว่าเป็นหนึ่งตัวนะที่ผมมองว่าค่อนข้างจะน่าฟาร์มอยู่พอสมควรแหละ ถ้าเกิดว่าคุณสามารถฟาร์มได้ในช่วงเวลาตรงนี้นะครับ เพราะนี่แหละเอามาเล่นคู่กันกับทางอิโรฮะก็ได้ หรือจะเล่นแบบเดียวแล้วเป็นตัวละคร support ให้กับทีมก็ได้เช่นกันนะครับสำหรับตัวละครนี้เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ค่อนข้างน่าสนใจและอยากให้ฟาร์มเก็บเอาไว้กันนะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวผมจะสรุปในส่วนของทางตัวละครอิบุกิให้ฟังแล้วกันนะครับผมก็ตัวละครอิบุกินะครับจะเป็นตัวละครประเภท striker นะเป็นตัวละครในบทบาทของ supporter นะครับซึ่งตัว support ตรงนี้ถือว่ามีความพิเศษพอสมควร การโจมตีเป็นสีฟ้าเกราะเป็นสีเหลืองนะครับ เรื่องของระดับดาวสำหรับการใช้งานจริงนะครับอ่ะอันนี้ในส่วนตรงนี้ถ้าเป็นไปได้นะผมอยากให้ฟาร์มให้ได้เยอะที่สุดนั่นแหละ ก็ไอ้ส่วนตรงเนี้ยผมคิดว่าไม่จำเป็นต้องจำกัดขนาดนั้นว่าเออเราต้องฟาร์มไปถึงขนาดไหนเนอะแต่ว่าถ้าเป็นไปได้ก็คือเอาให้ได้เยอะที่สุดนั่นแหละครับในช่วงเวลาของการฟาร์มอีเวนต์ตรงนี้ เรื่องของ skill นะครับส่วนตัวให้ค่ากับ อี เอ็กซ์ skill มากที่สุดไม่ว่าจะเป็นการเล่นเดี่ยวหรือการเล่นคู่ก็ตามเนอะการเล่นเดี่ยวก็จะให้อ่า buff แรงขึ้นแต่ถ้าเกิดเป็นการเล่นคู่ก็จะทำให้ damage ในการ nuke ใส่หนึ่งทีค่อนข้างแรงมากๆด้วยเช่นกันนะครับ Basic Skill นะครับอ่ะอันนี้จะอธิบายเพิ่มเติมนะเผื่อว่าเป็น choice ว่าควรจะต้องอัพอะไรเพิ่มเติมในแต่ละคนนะครับไออันนี้จะค่อนข้างฟรีพอสมควรนะ Basic Skill จะเป็นการแจก debuff นั่นแหละ แล้วก็ Enhance Skill นะครับจะเป็นการเพิ่ม เอช พี ก็มันจะมีผลทำให้ตัวละครนี้รอดในสนาม และรวมถึงการเล่นคู่กันกับทางอิโรฮะนะครับจะเป็นการแจก stat เพิ่มเติมให้ด้วยเช่นกัน Sub Skill นะครับก็จะเป็นการ heal หลังจากที่มีการใช้งาน อี เอ็กซ์ Skill นะครับก็สามารถยื้อได้ทั้งตัวเองและการเล่นคู่กันกับทางโทรามารุด้วยเช่นกันแหละนะครับในส่วนของ Sub Skill ตรงนี้ ฉะนั้นไอ้สาม skill ข้างหลังอันนี้แล้วแต่เลยว่าใครอยากจะเล่นแนวไหนนะครับก็สามารถอัพเพิ่มเติมได้ประมาณนี้นะครับ การใช้งานนะครับอ่ะการใช้งานตอนนี้ส่วนตัวคิดว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่สามารถประยุกต์ใช้ในฐานะของตัว buff โจมตีได้อ่ะมันจะคล้ายๆกันกับทางโคทามะนะถ้าเกิดคุณลองสังเกตดีๆเพียงแต่ว่าอันนี้จะเป็นโคทามะที่เป็น striker แล้วกัน และอีกอันหนึ่งที่คิดว่าน่าสนใจกว่าคือการเล่นคู่กันกับทางอิโรฮะนี่แหละ เพราะมันจะไปเสริม stat ให้กับอิโรฮะค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ แล้วก็นอกจากการเสริม stat แล้วนะครับ จะเป็นการเพิ่มลูกเล่นในการใช้ skill ของทางโทรามารุ ให้มันมีมากกว่าเพียงแค่การ proc basic skill แล้วก็ยิงโจมตีไปเรื่อยๆในสนามประมาณนี้นะครับอ่ะอันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆนะ ในช่วงเวลาของ Sunlight Girl Night Song ช่วง สิบสี่ วันนะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้นะครับ ถ้าเป็นไปได้พยายามฟาร์มให้ได้เยอะที่สุดนะ ในช่วงเวลาตรงนี้นะครับผม เพราะว่าตัวละครนี้นี่แหละ มันจะใช้ในการเล่นคู่กันกับทางอิโรฮะ และสามารถทดแทนสำหรับคนที่ไม่มีในส่วนของทางคาริบันนี่ได้ในการตีทางบอสเปโรซิล่านะครับผม อ่ะ คร่าวๆ น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และช่องผมไว้หน่อยนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรก็สามารถทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ได้เพิ่มเติมเช่นเดิมนะครับผม วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ